ฉันยังจำวินาทีแรกที่ได้พบเขาได้อย่างชัดเจน ในห้องประชุมใหญ่ของคณะอักษรศาสตร์ที่อัดแน่นไปด้วยนักศึกษาและผู้สนใจคุณคินกำลังยืนอยู่บนเวทีภายใต้แสงไฟสปอตไลท์ เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีเทาเข้มพับแขนถึงข้อศอกท่าทางสุขุมและแววตาที่ทอดมองมายังผู้ฟังนั้นอบอุ่นราวกับแสงแดดยามเช้าที่ส่องผ่านม่านหมอก ทุกถ้อยคำที่เปล่งออกมาจากริมฝีปากของเขาเกี่ยวกับปรัชญาเบื้องหลังตัวละครในนวนิยายเรื่องล่าสุดมันคือมนต์สะกดที่ทำให้ฉันลืมหายใจ ในฐานะนักศึกษาปี3ที่กลืนกินผลงานของเขามาทุกเล่มฉันรู้สึกเหมือนกำลังได้พบกับพระเจ้าในโลกวรรณกรรมที่ฉันเทิดทูน เมื่อการเสวนาสิ้นสุดลงขณะที่คนอื่นๆกำลังทยอยกันออกจากห้องฉันกลับรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างตรึงเท้าไว้กับพื้น หัวใจของฉันเต้นรัวราวกับจะทะลุออกมานอกอกขณะที่รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีเดินฝ่าผู้คนเข้าไปหาเขาที่กำลังเก็บเอกสารอยู่ข้างเวที สวัสดีค่ะคุณคิน เสียงของฉันสั่นพร่าจนน่าอาย เขาวางมือจากสิ่งที่ทำอยู่แล้วหันมามองฉันอย่างเต็มตา วินาทีนั้นเองที่ฉันได้เห็นประกายในดวงตาของเขาชัดๆมันเป็นประกายตาของคนที่เข้าใจโลกอย่างลึกซึ้งอ่อนโยนแต่ก็แฝงไว้ด้วยความเหงาบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกๆครับสวัสดีครับ ฉันยื่นหนังสือของเขาที่ถือจนชื้นเหงื่อให้พร้อมกับคำถามมากมายที่อัดอั้นอยู่ในใจ เราคุยกันเนิ่นนานกว่าที่ฉันคาดไว้ เขาไม่เพียงตอบคำถามของฉันแต่ยังชวนคุยต่อยอดไปถึงนักเขียนคนอื่นๆที่ฉันชื่นชอบ เขารับฟังอย่างตั้งใจประกายตาของเขาสนใจในทุกคำพูดของฉันอย่างแท้จริง มันเป็นความรู้สึกที่วิเศษเหลือเกิน ก่อนจากกันในวันนั้นเขายื่นนามบัตรใบเล็กสีครีมให้ฉัน ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับการเขียนที่อยากปรึกษาอีก ก็อีเมลมาได้เลยนะ ผมยินดี คำพูดเรียบง่ายนั้นทำให้โลกทั้งใบของฉันสว่างไสวขึ้นมาทันที และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรา จากอีเมลฉบับแล้วฉบับเล่าที่ถกเถียงกันเรื่องโครงสร้างของนวนิยาย ก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นการนัดเจอกันที่ร้านกาแฟเจ้าประจำใกล้ๆมหาวิทยาลัย โต๊ะไม้ตัวเล็กริมหน้าต่างกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเรา บทสนทนาของเราขยายขอบเขตจากโลกของตัวอักษรไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง เราคุยกันเรื่องดนตรีภาพยนตร์ความฝันในวัยเด็กและบาดแผลในชีวิต
ทุกครั้งที่ได้อยู่กับเขาฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังอ่านหนังสือเล่มหนาที่ยิ่งอ่านก็ยิ่งน่าค้นหา เขาคือโลกใบใหม่ที่ฉันไม่เคยรู้จัก โลกที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ความคิดที่ตกตะกอน และความเข้าใจในชีวิตอย่างที่คนในวัยเดียวกันกับฉันไม่เคยมี ส่วนตัวฉันเองก็รับรู้ได้ว่าความสดใส และพลังงานของฉันได้เข้าไปเติมเต็มพื้นที่ว่างในใจของเขาเช่นกัน แววตาที่เคยฉายแววเหงาในวันแรกที่เราเจอกันเริ่มมีประกายของความสุข และความหวังมากขึ้นทุกที ความสัมพันธ์ของเราค่อยๆงอกงามขึ้นอย่างช้าๆและเงียบงัน เหมือนไม้เลื้อยที่ค่อยๆไต่พันกำแพงอิฐเก่าอย่างมั่นคง ท่ามกลางกลิ่นหอมของกาแฟและกลิ่นอายของกระดาษ
และวันนั้นก็มาถึง วันที่สายฝนเทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ฉันกับคุณคินนั่งคุยกันเพลินจนเวลาล่วงเลยไปมาก เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างร้านกาแฟอีกทีถนนก็กลายเป็นคลองสายเล็กๆไปเสียแล้ว การจะให้ฉันลุยน้ำท่วมกลับหอพักในเวลานี้คงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ไปทานมื้อค่ำที่บ้านผมก่อนไหม รอให้ฝนซากว่านี้ค่อยกลับ เขาเอ่ยชวนด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลเหมือนปกติแต่ฉันกลับรับรู้ได้ถึงความห่วงใยระลอกเล็กๆที่สั่นไหวอยู่ในนั้น บ้านของคุณคินเป็นบ้านทรงไทยประยุกต์ที่ซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงต้นไม้สูง ทันทีที่ก้าวเข้าไปฉันก็รู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง โลกที่เวลาเดินช้าลง อากาศภายในเย็นสบายและอบอวลไปด้วยกลิ่นเฉพาะตัว กลิ่นของไม้เก่ากลิ่นกระดาษจากหนังสือจำนวนมหาศาลที่เรียงรายอยู่บนชั้นจนจรดเพดานและกลิ่นฝนจางๆที่ลอยมาจากสวนด้านนอก เราทานมื้อค่ำง่ายๆที่เขาเป็นคนลงมือทำเอง จากนั้นเขาก็ชวนฉันไปนั่งคุยกันต่อที่ห้องทำงาน เรานั่งลงบนโซฟาหนังสีน้ำตาลเข้มตัวยาว แสงไฟสีนวลจากโคมไฟตั้งพื้นส่องกระทบใบหน้าของเรา เสียงฝนที่พรำอยู่ด้านนอกกลายเป็นเสียงดนตรีประกอบฉากที่แสนโรแมนติก บทสนทนาของเราเริ่มขาดช่วง ถ้อยคำมากมายถูกแทนที่ด้วยความเงียบ แต่เป็นความเงียบที่ไม่ได้น่าอึดอัด กลับเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมายที่อัดแน่นอยู่ภายใน ฉันเผลอจ้องมองใบหน้าของเขา สันกรามที่คมคายริมฝีปากที่มักจะคลี่ยิ้มบางๆ และดวงตาคู่นั้นที่กำลังจ้องมองมาที่ฉันเช่นกัน หัวใจของฉันเริ่มเต้นไม่เป็นสัมอีกครั้ง เขายกมือขึ้นอย่างเชื่องช้า ปลายนิ้วเย็นๆของเขาค่อยๆปัดปอยผมที่เปียกชื้นเพราะละอองฝนออกจากแก้มของฉัน สัมผัสเพียงแผ่วเบานั้นกลับเหมือนสายฟ้าเส้นเล็กๆที่วิ่งปราดไปทั่วทั้งร่าง ความร้อนแล่นริ้วขึ้นมาบนใบหน้าจนฉันรู้สึกได้ เขาขยับเข้ามาใกล้ขึ้น กลิ่นกายสะอาดอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาลอยมาแต่จมูก ใบหน้าของเราอยู่ห่างกันเพียงนิดเดียว ฉันเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในดวงตาสีนิลของเขา แล้วเขาก็ค่อยๆประทับริมฝีปากลงมาบนริมฝีปากของฉัน มันเป็นจุมพิตที่อ่อนหวานและนุ่มนวลเหลือเกิน ไม่มีการรุกล้ำใดๆ มีเพียงการบดเบียดแผ่วเบาที่เนิ่นนาน ราวกับเป็นการทักทายที่เฝ้ารอมาแสนนาน ฉันหลับตาพริ้มปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งลงไปในสัมผัสอันแสนหวานนั้น มันคือบทโหมโรงของบทเพลงที่เราทั้งสองต่างรู้ดีว่ามันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังจากจุมพิตอันเนิ่นนานสิ้นสุดลงเขาก็ถอนริมฝีปากออกอย่างอ้อยอิง มือของเขายังคงประคองอยู่ที่ข้างแก้มของฉัน เราสบตากันนิ่ง ไม่มีคำพูดใดๆเกื้อนเอ่ยออกมา มีเพียงแววตาที่สื่อสารความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ลึกสุดใจ เขาจูงมือฉันลุกขึ้นจากโซฟา ความอบอุ่นจากฝ่ามือของเขาส่งผ่านเข้ามาในใจของฉัน เราเดินผ่านโถงทางเดินที่เงียบสงบขึ้นบันไดไม้ที่ลั่นเอียดอาดเบาๆไปยังชั้นบนของบ้าน หัวใจของฉันเต้นระรัวราวกับกลองศึก ทุกย่างก้าวที่เดินตามเขาไปนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้นความหวั่นไหวและความยินยอมพร้อมใจ ห้องนอนของเขาเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยรสนิยม ผนังห้องสีครีมอ่อนตัดกับเฟอร์นิเจอร์ไม้สีเข้ม มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลอดผ่านหน้าต่างกระจกบานใหญ่เข้ามา อาบไล้ทุกสิ่งในห้องให้กลายเป็นสีเงินยวง เขายังคงจับมือฉันไว้ เรายืนนิ่งอยู่กลางห้อง ปล่อยให้ความเงียบ และแสงจันทร์ทำงานของมัน เขาหมุนตัวฉันให้หันหน้าเข้าหาเขาช้าๆ มือทั้งสองข้างของเขาเลื่อนขึ้นมาโอบรอบเอวของฉันไว้หลวมๆ ขณะที่มือของฉันยกขึ้นไปคล้องคอของเขาไว้ตามสัญชาตญาณ เขาจุมพิตฉันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป มันลึกซึ้งและดูดดื่มกว่าเดิม เป็นจุมพิตที่ปลดปล่อยความต้องการที่ถูกเก็บงำมานาน เสื้อผ้าที่เปียกชื้นของฉันค่อยๆถูกปลดเปลื้องออกไปทีละชิ้นด้วยสัมผัสที่ให้เกียรติและนุ่มนวล ทุกการกระทำของเขาเต็มไปด้วยความทนุถนอม ราวกับว่าฉันเป็นตุ๊กตาแก้วที่แสนเปราะบาง เมื่อร่างกายของฉันเปลือยเปล่าภายใต้แสงจันทร์ ฉันรู้สึกได้ถึงความเย็นของอากาศที่สัมผัสผิว แต่ความร้อนจากสายตาของเขากลับทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นอย่างน่าประหลาด ฝ่ามืออันอบอุ่นของเขาเริ่มต้นการเดินทาง ลูบไล้ไปตามแผ่นหลังของฉันอย่างเชื่องช้า ส่งผ่านความรู้สึกซาบซ่านไปทั่วทุกอนู ก่อนจะเลื่อนมาด้านหน้า มืออันแผ่วเบาของเขาสัมผัสลงบนส่วนที่อ่อนนุ่มที่สุดของฉันอย่างนุ่มนวล ความรู้สึกจากปลายนิ้วของเขาที่คลึงเคล้นอยู่ตรงนั้นทำให้ร่างกายของฉันสั่นสะท้าน ความร้อนแล่นปราดไปทั่วร่าง ฉันเผลอแอ่นกายเข้าหาเขาอย่างลืมตัว เขาเป็นดั่งวาทยกรผู้มากประสบการณ์ ที่กำลังจะเริ่มต้นบรรเลงบทเพลงแห่งปรารถนา และเรือนร่างของฉันก็คือเครื่องดนตรีชิ้นเอกที่พร้อมจะถูกปลุกเร้าให้เปล่งเสียงออกมา สัมผัสของเขาคือการไล่นิ้วลงบนคีย์เปียโนอย่างช่ำชอง ปลุกทุกโน้ตที่ซ่อนอยู่ภายในให้ตื่นขึ้นทีละน้อย เพื่อรอคอยท่วงทำนองหลักที่กำลังจะตามมา underscore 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 เขาทรุดตัวลงคุกเข่าอยู่ตรงหน้าฉัน สายตาของเขายังคงจ้องมองฉันไม่วางตา เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความหลงใหลและบูชา ริมฝีปากของเขาเริ่มต้นการสำรวจอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นการสำรวจในดินแดนที่ลึกลับและเร้นลับยิ่งกว่า ความอุ่นชื้นจากลมหายใจของเขาที่รินรดอยู่บนหน้าท้องของฉันทำให้ฉันต้องขยุ้มผ้าปูที่นอนไว้แน่น แล้วปลายลิ้นของเขาก็เริ่มต้นบรรเลงเพลง สร้างท่วงทำนองที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน มันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ หวามไหว และซาบซ่านจนแทบขาดใจ ร่างกายของฉันบิดเร่าไปตามจังหวะที่เขามอบให้ เสียงครางหวานเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากของฉันอย่างไม่อาจควบคุม เขารับฟังมันราวกับเป็นส่วนหนึ่งของบทเพลง ยิ่งฉันส่งเสียงเขาก็ยิ่งเร่งจังหวะให้เร็วและรุนแรงขึ้น จนกระทั่งร่างกายของฉันเกร็งกระตุก คลื่นแห่งความสุขระลอกแรกซัดสาดเข้าใส่จิตใจ ทำให้สมองของฉันขาวโพลนไปชั่วขณะ เมื่อพายุระลอกแรกผ่านพ้นไป เขาก็ลุกขึ้นและอุ้มร่างที่อ่อนระทวยของฉันไปยังเตียงนอนกว้าง เขาทาบทับร่างกายของเขาลงมา มอบจุมพิตอันล้ำลึกเพื่อปลอบประโลม ก่อนจะแยกเรียวขาของฉันออกอย่างนุ่มนวล ฉันรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แข็งแกร่งและร้อนเผากำลังจ่ออยู่ที่ประตูสู่ใจกลางกายของฉัน วินาทีแรกที่แก่นแท้ของเขาค่อยๆแทรกผ่านเข้ามาในร่างกายของฉัน ความรู้สึกเจ็บปวดแน่นตึงแล่นปราดขึ้นมา แต่เขาก็หยุดนิ่ง รอคอยให้ฉันได้ปรับตัว สายตาของเขาเต็มไปด้วยความห่วงใย เมื่อเห็นฉันพยักหน้าเบาๆ เขาก็เริ่มขยับเคลื่อนอย่างเชื่องช้า ความรู้สึกเจ็บปวดค่อยๆเลือนหายไป ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกเสียวซ่านที่แผ่กระจายไปทั่วทั้งร่าง จากท่วงทำนองที่เนิบนาบ ก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นจังหวะที่หนักหน่วงและมั่นคงขึ้น เสียงลมหายใจของเขาสอดประสานเข้ากับเสียงครางของฉัน กลายเป็นซิมโฟนีแห่งค่ำคืนที่ดังก้องอยู่ในห้องนอนใต้แสงจันทร์ ร่างกายของเราเคลื่อนไหวไปตามบทเพลงที่มองไม่เห็น มันคือการเต้นรำที่ไร้ซึ่งท่วงท่า มีเพียงสัญชาตญาณและความต้องการที่หลอมรวมเราให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
เขาคือผู้ควบคุมจังหวะที่หนักแน่นและอ่อนหวานสลับกันไป ส่วนฉันคือผู้ที่ปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับท่วงทำนองนั้นอย่างเต็มใจ เขาเร่งเร้าจังหวะรักให้ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนฉันรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจะแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ แต่แล้วในวินาทีที่ฉันคิดว่าทนต่อไปไม่ไหว เขาก็กระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้น และด้วยการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายที่ลึกและรุนแรงที่สุด ความรู้สึกเสียวซ่านทั้งหมดของเขาก็ถูกปลดปล่อยออกมา ธาราแห่งชีวิตอันอุ่นร้อนสายหนึ่งพวยพุ่งพุ่งเข้ามาในส่วนที่ลึกที่สุดของร่างกายฉัน ความร้อนวาบแผ่ซ่านไปทั่วทั้งช่องท้อง มันเป็นความรู้สึกของการถูกเติมเต็มอย่างสมบูรณ์ บทเพลงได้เดินทางมาถึงท่อนสุดท้ายที่พุ่งทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุด ก่อนจะค่อยๆผ่อนคลายลง เหลือทิ้งไว้เพียงเสียงหอบหายใจแผ่วเบา และความอบอุ่นที่เราต่างโอบกอดมอบให้แก่กันไว้ใต้แสงจันทร์ ค่ำคืนนั้น ฉันได้เรียนรู้แล้วว่า ความลึกซึ้งของร่างกายนั้น งดงามและเป็นบทกวีได้ไม่ต่างจากตัวอักษรที่ฉันหลงไหลเลยแม้แต่น้อย
เช้าวันรุ่งขึ้นฉันตื่นขึ้นมาในอ้อมกอดของเขา แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาทำให้ฉันได้เห็นใบหน้าของเขาชัดเจนเป็นครั้งแรกในยามหลับ เขายังคงดูดีแม้ในยามที่ไม่ได้ปรุงแต่ง ริ้วรอยบางๆรอบดวงตาของเขาไม่ได้ทำให้เขาดูแก่ลง แต่มันคือแผนที่ของประสบการณ์ที่ทำให้เขาน่าหลงใหลยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ของเราในเช้าวันนั้นเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกของนักเขียนที่ฉันชื่นชมกับนักศึกษาอีกต่อไป แต่เป็นความรู้สึกของชายและหญิงที่ได้แบ่งปันความลับที่ลึกซึ้งที่สุดให้แก่กัน เราทานอาหารเช้ากันอย่างเงียบๆ แต่สายตาที่เรามองกันนั้นเต็มไปด้วยความหมายที่มากกว่าเดิม หลายเดือนหลังจากคืนนั้น ความสัมพันธ์ของเราก็ถักทอแน่นแฟ้นขึ้นในทุกๆวัน ความแตกต่างของวัยที่ฉันเคยกังวลในตอนแรก กลับกลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ เขาคือความมั่นคงและความอบอุ่นที่ฉันโหยหา ส่วนฉันก็คือความสดใสและพลังงานที่เขาต้องการ เราเติมเต็มกันและกันได้อย่างสมบูรณ์ จนกระทั่งวันหนึ่งในช่วงวันหยุดยาว เขาเอ่ยปากชวนฉันเดินทางไปพักผ่อนที่บ้านพักริมทะเลหัวหิน ผมอยากพาคุณไปในที่ที่มีแค่เราสองคน คำพูดเรียบง่ายนั้นทำให้หัวใจของฉันพองโต บ้านพักไม้สีขาวหลังเล็กตั้งอยู่บนหาดที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัว เสียงคลื่นที่ซัดสาดไม่ขาดสายกลายเป็นเพลงกล่อมที่ดีที่สุด เราใช้เวลาในช่วงกลางวันไปกับการเดินเล่นจูงมือกันไปตามริมหาด ปล่อยให้เท้าเปล่าได้สัมผัสกับผืนทรายที่นุ่มละเอียด และน้ำทะเลที่เย็นสบาย เราอ่านหนังสือเล่มโปรดของแต่ละคนใต้ร่มไม้ และพูดคุยกันในเรื่องสัพเพเหระอย่างไม่รู้เบื่อ ตกเย็น เรานั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันที่ระเบียงหน้าบ้านพัก แสงสีทองสุดท้ายของวันอาบไหลไปทั่วท้องทะเลและร่างกายของเรา เขาดึงฉันเข้าไปกอดจากด้านหลัง วางคางของเขาไว้บนไหล่ของฉัน ผมมีความสุขมากนะพิมพ์ ที่มีคุณอยู่ตรงนี้ ฉันเกื้อมมือไปกุมมือของเขาที่โอบอยู่รอบเอวไว้แน่น ความสุขล้นเอ่อขึ้นมาในใจจนพูดอะไรไม่ออก คืนนั้น หลังจากมื้อค่ำใต้แสงเทียนที่เราช่วยกันทำ บรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไป ลมทะเลที่พัดเข้ามาในห้องนอนนำภาคลิ่นไอเค็มจางๆเข้ามาด้วย เสียงคลื่นด้านนอกยังคงดังเป็นจังหวะ ราวกับจะเชื้อเชิญให้เราเริ่มต้นบทเพลงบทใหม่อีกครั้ง เขามองฉันด้วยสายตาที่ลุ่มลึกและร้อนแรง สายตาที่บอกฉันว่า คืนนี้จะแตกต่างจากคืนแรกของเราอย่างสิ้นเชิง underscore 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 หากคืนแรกของเราคือซิมโฟนีที่บรรเลงอย่างอ่อนหวานและทนุถนอม ค่ำคืนนี้ณริมทะเลแห่งนี้ มันคือพายุคลื่นแห่งปรารถนาที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรง ร่างกายของเราคุ้นเคยกันและกันเป็นอย่างดีแล้ว ไม่มีความประหม่าหรือความลังเลใดๆหลงเหลืออยู่อีกต่อไป มีเพียงความต้องการที่รุนแรงและชัดเจนที่ต่างฝ่ายต่างส่งผ่านให้กันทางสายตา สัมผัสของเขาในครั้งนี้เร่าร้อนดั่งเม็ดทรายยามต้องแสงแดดตอนกลางวัน จุมพิตของเขาลึกล้ำและดุดันราวกับกระแสน้ำวนที่พร้อมจะดูดกลืนทุกสรรพสิ่งลงไป เขาคือมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล และฉันคือนักเดินทางผู้กล้าหาญที่พร้อมจะดำดิ่งลงไปสำรวจในทุกห้วงลึกของเขา เสื้อผ้าของเราถูกถอดออกอย่างรวดเร็ว ไม่มีความเชื่องช้าหรืออ่อนโยนเหมือนในครั้งแรก มีแต่ความกระหายที่ต่างคนต่างต้องการจะสัมผัสร่างกายของกันและกัน เราผลัดกันเป็นผู้รุกและผู้รับ สำรวจทุกซอกมุมของร่างกายด้วยริมฝีปากและปลายลิ้น สร้างรอยจูบไว้บนผืนทรายแห่งผิวกายของกันและกัน เขาพลิกร่างของฉันให้นอนคว่ำลงบนเตียง ก่อนจะแทรกกายเข้ามาจากทางด้านหลัง มันเป็นมุมองศาที่แตกต่าง เป็นความรู้สึกที่ลึกและหนักแน่นกว่าเดิม เสียงร่างกายของเราที่กระทบกันเป็นจังหวะสอดประสานเข้ากับเสียงคลื่นที่ซัดสาดอยู่ด้านนอกอย่างน่าอัศจรรย์ หยาดเหงื่อของเราไหลรินผสมปนเปกัน กลิ่นกายของเราหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว เขาเร่งเร้าจังหวะอยู่ด้านหลังของฉันให้เร็วและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเต็มไปด้วยพลัง ราวกับเกลียวคลื่นที่ม้วนตัวเข้ากระทบชายฝั่งอย่างบ้าคลั่งครั้งแล้วครั้งเล่า ฉันจิกปลายนิ้วลงบนผ้าปูที่นอน กัดริมฝีปากแน่นเพื่อสะกดกลั้นเสียงร้องแห่งความสุขสมที่ดังอยู่ในลำคอ แล้วในที่สุด คลื่นลูกที่ใหญ่ที่สุดก็ซัดเข้าสู่ฝั่งอย่างสมบูรณ์ เขากอดฉันจากด้านหลังแน่น ร่างกายของเขาสั่นสะท้าน ก่อนที่กระแสธารแห่งความปรารถนาอันอุ่นร้อนจะถูกปลดปล่อยออกมา พวยพุ่งพุ่งเข้าใส่ใจกลางกายของฉันอย่างต่อเนื่องและยาวนาน เติมเต็มทุกพื้นที่ว่างจนฉันรู้สึกได้ถึงความอิ่มเอมที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่าง เรานอนกอดกันในท่านั้นนิ่งๆ ปล่อยให้ร่างกายค่อยๆ ปรับตัวกลับสู่ความสงบ ฟังเสียงคลื่นและเสียงหัวใจของเราที่ค่อยๆ เต้นช้าลง เขาพลิกตัวฉันกลับมานอนหงาย แล้วประทับจูบลงบนหน้าผากของฉันอย่างแผ่วเบา ฉันซบหน้าลงบนอกกว้างที่ชื้นเหงื่อของเขา พลางคิดในใจว่า สำหรับฉันแล้ว เขาไม่ได้เป็นเพียงนักเขียนที่ฉันชื่นชม ไม่ได้เป็นเพียงคนรักที่แสนดี แต่เขาคือโลกทั้งใบของฉัน คือบทกวีที่งดงามที่สุด และคือมหาสมุทรที่ฉันพร้อมจะแหวกว่ายและจมดิ่งลงไป ตลอดกาล